มีคนถามมาว่าเป็นภาวะเจ็บเกร็งที่กล้ามเนื้อกราม ฉีดโบท็อกซ์จะหายหรือไม่ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังเรื่องของการฉีดโบท็อกซ์สามารถรักษาอะไรบ้าง ที่ไม่เกี่ยวกับความงามนะฮะย้ำที่ไม่เกี่ยวกับความงาม รักษาอะไรได้บ้าง ฟังจนจบแล้วจะมาเฉลยนะครับว่า สามารถจะรักษาภาวะเกร็งเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อกรามได้หรือไม่ หลังจากฟังจบแล้วนะคอมเมนต์กันมาฮะว่าภาวะไหนไม่เคยทราบมาก่อนเลยว่าใช้โบท็อกซ์รักษาได้ด้วย 1. โบท็อกซ์สามารถรักษาภาวะปวดหัวไมเกรนหรือปวดหัวสาเหตุอื่นๆได้ 2. สามารถรักษาภาวะกล้ามเนื้อตากระตุกและกล้ามเนื้อครึ่งหน้ากระตุกได้ 3. ภาวะตาเหล่ตาเข 4. กล้ามเนื้อคอเกร็งบิด 5. รักษาภาวะจมูกแดงและเส้นเลือดฝอยบริเวณช่วงกลางของใบหน้า ข้อที่ 6 นะฮะภาวะกลืนอาหารลำบาก ข้อที่ 7 ภาวะควบคุมการหลั่งปัสสาวะไม่ได้บางชนิด ข้อที่ 8 บริเวณก้นที่แตกเป็นแผล ข้อที่ 9 เป็นฝีเรื้อรังที่รักแร้ ข้อที่ 10 ภาวะเหงื่อออกแบบผิดปกติ ที่ใบหน้า ที่รักแร้ ที่ฝ่ามือและฝ่าเท้า ข้อที่ 11 ภาวะเจ็บเรื้อรังที่ส้นเท้า และข้อที่ 12 นะครับ ก็คือภาวะการไม่สมดุลระหว่างการเกร็งตัวของกล้ามเนื้อบริเวณกราม บริเวณข้อต่อ หรือบางคนอาจจะมีลักษณะของข้อต่อบริเวณหน้าหูที่หลุดออกมาได้ด้วยนะฮะรวมทั้งภาวะเกร็งจากกล้ามเนื้อตรงนี้ที่เคสนี้ถามมานะครับ อันนี้สามารถรักษาได้ด้วยการฉีดโบท็อกซ์ครับ ใครเคยมีปัญหาอะไรต่างๆ เหล่านี้บ้างนะครับ ที่สามารถใช้โบท็อกซ์รักษาได้ด้วย โดยที่บางทีอาจจะไม่รู้เลย คอมเมนต์กันมาครับผม